สวัสดีครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายมานำเสนอครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 นะครับก็มีลูกศิษย์อยากให้ท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกที่เป็นรูปเหมือนท่าน ไว้บูชาติดตัวกัน ก่อนที่พระอาจารย์จะตัดสินใจสร้างในช่วงปีพ.ศ. 2559 ครับ พระอาจารย์จึงออกแบบเหรียญเป็นรูปไข่นะครับแบบเดียวกับเหรียญเขาของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา จากนั้นท่านจึงนำหินมีดโกนนะครับมาแกะเป็นบล็อกแล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆนะครับที่ท่านประดิษฐ์ขึ้นมาเอง หลังจากที่ท่านดำเนินการแกะบล็อกหินเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านก็นำบล็อกหินเนี่ยไป spark เป็นบล็อกเหล็ก แล้วก็นำบล็อกเหล็กกลับมาตกแต่งเพิ่มเติมก่อนส่งกลับไปให้โรงงานชุบแข็งและทำการปั๊มออกมานะครับ แต่เมื่อทางโรงงานได้รับบล็อกกลับมานะครับก็เห็นว่าเหรียญเนี่ยมีเส้นลวดลายมากมายจึงทำการขัดบล็อกตกแต่งให้ดูเรียบขึ้นโดยไม่ได้ปรึกษากับพระอาจารย์ครับ และทางโรงงานเนี่ยก็ได้ปั๊มเหรียญเป็นตัวอย่างออกมาจำนวนหนึ่งครับแล้วก็ส่งกลับมาให้พระอาจารย์ดูเพื่อตรวจสอบ หลังจากที่พระอาจารย์เห็นเหรียญตัวอย่างจึงนำบล็อกกลับมาตกแต่งเพิ่มแล้วส่งกลับไปให้โรงงานปั๊มอีกหนึ่งครั้ง แต่ด้วยความผิดพลาดของทางโรงงานนะครับ ทางโรงงานได้รับบล็อกกลับมาแล้วดันลืมชุบแข็ง ปรากฏว่านำบล็อกเนี่ยไปปั๊มทำให้บล็อกเกิดชำรุดเสียหายเป็นครั้งที่2ครับ พระอาจารย์จึงต้อง spark บล็อกด้านหน้าขึ้นมาเป็นครั้งที่2และเมื่อนำบล็อกมาทดลองปั๊มแล้วส่งตัวอย่างมาให้พระอาจารย์ดูพระอาจารย์จึงเห็นความผิดปกติบริเวณด้านหน้าและด้านหลังเหรียญนะครับจะมีหลุมอยู่ด้านบน พระอาจารย์จึงนำบล็อกเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มก่อนที่จะส่งไปให้โรงงานปั๊มเหรียญจริงออกมา หลังจากที่ได้เหรียญทั้งหมดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพระอาจารย์ก็จะนำเหรียญเนี่ยบางส่วนไปทำการกระไหลเงินกระไหลทอง มีการคุ้ยพื้นเหรียญเพื่อจะส่งเหรียญเงินเนี่ยไปลงยา เหรียญบางส่วนนะครับพระอาจารย์ก็จะนำมาทดลองทำผิวเองในแบบต่างๆอีกด้วย และเมื่อได้เหรียญในแบบต่างๆครบตามที่พระอาจารย์ต้องการแล้วนะครับพระอาจารย์ก็จะนำเหรียญทั้งหมดเนี่ยมาตอกโค้ดกันเองที่วัด และจากนั้นก็นำเหรียญทั้งหมดจัดใส่กล่องนะครับส่วนเหรียญทองแดงจะใส่ซองที่มีรูปถ่าย เป็นอันเสร็จสิ้นในกระบวนการขั้นตอนการสร้างครับ มาถึงขั้นตอนการปลุกเสกนะครับพระอาจารย์ก็นิมนต์พระวัดหนองทรายทั้งหมดทุกรูปนะครับขึ้นมาเจริญพระพุทธมนต์นะครับบนหอสวดมนต์และพระอาจารย์ก็ทำการอธิษฐานจิตเพื่อปลุกเสกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกนี้ครับ และในการรับวัตถุมงคลนะครับพระอาจารย์ก็กำหนดวันตรงกับงานไหว้ครูนะครับเป็นวันที่30 เมษายน 2560 นะครับ และนี่คือเรื่องราวของการสร้างวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของพระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทรายนะครับ คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญรุ่นแรกนะครับว่ามีทั้งหมดกี่บล็อกกี่แบบจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชม ช่อง saraD ด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณเพจศิษย์พระอาจารย์อดิเรก อนุตตโรวัดหนองทราย ทีมงานแอดมิน และพี่ๆนะครับที่มอบรูปถ่ายและข้อมูลสำหรับทำคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ